ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเรื่องของยาบ้ายาเสพติดกันหน่อย นะครับ สถานการณ์บ้านเมือง ในเรื่องของยาเสพติดนี่ มันก็ <coughs> รุนแรงนะครับช่วงนี้ รุนแรงมาก ทั้งตะเข็บชายแดน ทั้งแต่ละอำเภอ ถนนสายต่างๆเขาว่ากันว่าไอ้ชนกลุ่มน้อยเนี่ยมัน มันต้องการเงินนะ มันก็เลย ทยอยขนยาบ้าออกมา ราคาถูกๆอะครับ อันนี้เราไปที่แม่แตงก่อนครับ ที่แม่แตงนี่ ชาวบ้านเขาไปเจอถุง ถุงเป้ถุงสะพายนะ ถุงสะพาย ทิ้งไว้ ข้างทาง ใต้ต้นไม้นะ เอ๊ะมันชาวบ้าน มาตลาดอะเนาะก็สงสัยว่าเป็นอะไรกัน ก็ไม่กล้าเข้าไปก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ นะครับ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ ทีนี้ ความทราบถึงนายอำเภอ อ่ะนายอำเภอนะครับ ก็คือนายชัยณรงค์นันตาสาย นายอำเภอแม่แตง ก็ได้สั่งการให้ นายโชคทวีศรีเที่ยง ปลัดอำเภอร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่แตง แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายฝ่าย เอาสนที่กำลังกัน รวมๆกันไปดูหน่อย เขาแจ้งมาเนี่ย ว่ามันเป็น สิ่งผิดกฎหมายเป็นระเบิดไหมเป็นอะไรไหม ก็ไปกันพร้อมทั้งนายอำเภอก็ไปด้วย นะไปถึงที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุก็เป็น ระหว่าง หลักกิโลเมตรที่สี่สิบหก อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลย เข้าไป ดูก็มันมีจริงนะครับ มันมีเป็นถุงเป็นย่าม นะเป็นกระสอบ ตอนแรกก็ไม่กล้านะครับนะใครๆก็ไม่กล้ายังไม่กล้าจับ นะ อ่าทีนี้ก็พอเรียบเรียบเคียงเคียงแล้วก็ อ่ะตัดสินใจเข้าไปเปิดดู โอ้โหเป็นยาบ้า ยาบ้าถึงหนึ่งแสนเม็ดนะครับบรรจุอยู่ในเป้ ลูกนี้นะครับ อ่าหนึ่งแสนเม็ด ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ได้ยึดไว้เป็นของกลาง ส่งให้พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร แม่แตง ไว้สอบสวน ติดตามหาตัวคนร้าย หรือว่าใคร ที่ทราบข่าวว่าเป็นของตนเอง แล้วเอาไปตกหล่นไว้ก็ไปขอรับคืนได้นะครับที่สถานีตำรวจภูธรแม่แตงอันนี้เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองครับ เอาเอาไปเชียงรายเลย เชียงรายนี่ก็ กองกำลังผาเมืองนะครับ ทัพเจ้าตากนี่ปะทะอีกแล้วครับ เขาปะทะกันแต่เมื่อคืนนะ ตีสี่แล้วครับ ตีสี่แล้ว นะโดย ทางพันเอกณทีทิมเสนผบชกทัพเจ้าตาก พันโทยศบลสิทธิชัย ผบควบคุมผาทะมินนะครับ เขาได้ลงพื้นที่ไปเช้าวันนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ตีสี่มีการปะทะกับชนกลุ่มน้อยประมาณ เจ็ดแปด คน นะครับ เจ็ดแปด คน ซึ่งเขาก็ตะเวนอยู่เนาะ ตะเวนไปตาม ถนน ตามตะเข็บชายแดนแหละครับนะ ก็บ้าน บ้านป่าแดงหลวงนะครับตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะครับ ก็ พอ มาถึง ช่วงตีสี่นี่ เจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วครับว่ามาแล้วมาแน่นอน ทีนี้ก็ซุ่มอยู่ข้างทาง ก็ตะโกน ก็บอกว่าหยุดขอตรวจค้นหน่อย มันไม่ยอมให้ตรวจค้นหรอกครับพวกนี้ มันมาตายอย่างเดียว นะ มันมาตายอย่างเดียวมันไม่ยอมให้ตรวจค้นหรอก อ๋อพอเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณจะตรวจค้น มันก็สาดกระสุนใส่ก่อนเลยเปรี้ยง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 โอ้โหสนั่นปั่นปืนเลย อ่ะ ยิงกันเวลาเป็นเวลาห้านาที เธอก็เออเสียงปืนก็สงบลงนะ อ่าพอสงบลงก็ ทางเจ้าหน้าที่ทางผู้บังคับบัญชา ก็ได้เดินทางเข้าไปเช้าวันนี้วันที่สิบหกวันหวยออกเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นยาบ้า จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ดแล้วก็มียาไออีกจำนวนเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม อ่า อันนี้ก็ตรวจยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็จะขยายผลกันต่อไป อ่ะไปที่พะเยาครับพะเยา พะเยา เขารายงานกันว่าเมื่อคืนนี้ ได้ฝน ฝนตกติดต่อกันตลอดทั้งคืน แล้วก็น้ำเนี่ยสะสมมาก จำนวนหลายพื้นที่ทำให้อ่างเก็บน้ำห้วยขาสั่น บ้านจอมแจ้ง หมู่ที่หนึ่งตำบลหงหิน อำเภอจุนจังหวัดพะเยา แตกเขื่อนแตกครับแตกหรือล่าไม่รู้เนาะนะ ก็ทำให้น้ำไหลท่วมพื้นที่ ทั้งถนนหนทางทั้งพืชผลทางการเกษตรบ้านเรือนราษฎร ได้รับความเสียหายนะครับ ที่หมู่หนึ่งบ้านหงหิน นะครับรถเล็กนี่ไม่สามารถสัญจรไปได้นะครับ ก็เขาก็บอกว่า ช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงใกล้แจ้งพอดีนะครับ เพราะตอนนี้ก็เบาบางลงไปแล้ว ดังนั้นก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเรื่องของฟ้าเรื่องของฝนนี่นะ ซึ่งว่า พยากรณ์อากาศก็ยังจะมีฝนตกอีกภาคเหนือเรานี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการ เดินทาง แล้วก็บ้านเรือน บ้านใครที่อยู่ใกล้แม่น้ำ นะใกล้ตลิ่งใกล้ ฝั่งน้ำก็ต้องระมัดระวังนะครับ ผูกให้แน่นทำให้แน่น เห็นท่าไม่ดีขนเข้าของขึ้นที่สูง อันนี้ทางการเขาเตือนมาตลอด แล้วก็ฟังคำเตือนจากทางราชการไว้ตลอดเวลาด้วยเราจะปลอดภัยครับ